ใหม่ลูกนี้
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณนิมิตปินตานะคะ
พักกันยังไม่ออก
ซึ่งเป็นประธานเชียร์ของทีมฟุตบอล
ซิตี้ไหลมาตามช่องทะลุมาแล้วครับมาก็ตัดเข้าไปในโอ้โหลูกนี้
ระยอง FC ค่ะอยากให้คุณนิมิตช่วย
จังหวะมันลึกไปครับไปเข้ามือของ
แนะนำ สมาชิกในครอบครัวหน่อยค่ะว่ามีใครบ้าง
ปิยพันธ์สุริยดิต
ได้ครับ
ผู้ประตูของ
อันนี้ลูกสาวนะครับ
กระบี่ก็ออกบอลมาเร็ว
น้องฟ้าใหม่ พิมธิดาปินตา
เกียงไกรของกระบิน
อันนี้น้อง
สุภชัยออกไปทางขวาละเปลี่ยนแดนออกไป
น้องครีม แล้วนี่ก็คุณแม่
แล้วก็วางบอลจะให้มาทางด้านนิพนธ์โอ้โหแต่
ชื่อน้องดาครับ
น้องฟ้าใหม่นี่อายุกี่ขวบคะ
บอลมัน ไม่ติดทางไม่ได้ครับ
ตอนนี้ได้ 5 เดือนหน่อยๆแล้วครับ5
เก็บคูก็ยังตัดบอลได้
เดือน
เปลี่ยนออกมาทางขวาเก็บคูเอาบอลลงสวยแล้วดึง 1-2 ให้เพื่อนมา
ค่ะแล้ว อยากทราบว่าครอบครัวนี้ติดตามเชียร์ฟุตบอลแฟนคลับมานานแล้วหรือยังอะคะ
ทำชิ่ง 1-2 กันอีกครั้งหนึ่ง
ผมดูมาตั้งแต่ปี 2009 แล้วครับ
ค่ะ
ก
ไม่ผ่านก็แต่กลางของกระบินเก็บบอลได้ตัดบอล่มา
็ ตามมาตลอดตั้งแต คนไม่กี่สิบคนก็ตอนนี้ก็แฟนคลับก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ
บุญเกิดของกระบิน
อยากให้บอกว่าจุดเริ่มต้นที่เริ่มมาสนใจฟุตบอลแฟนคลับนี้มาจากไหนคะ
ไหลออกขวาไปมาตั้งกันใหม่ทางด้านของพิธีแล้วก็ เปลี่ยนไกลครับ
เริ่มแรกเดิมทีผมก็เคยเล่นฟุตบอลทีมเดียวกับ
สุภชัยก็ขออภัยแล้วก็โยนไกลออกไปเลย
ท่านสจเดชา
ทางด้านเก็ตทูขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
เคยเล่นบอลเดินสายมาด้วยกัน แล้วพอดีท่านสจก็มีการทำทีม
สกอร์ก็ยังอยู่ที่
ก็เลยได้มาช่วยทำในเรื่องของแฟนคลับ
5-0นะครับเก็ตคูลูกฟ้าขึ้นนำกระบี่ซิตี้อยู่ในขณะนี้
ครับ
แล้วในครอบครัวเนี้ยค่ะ คือมีใครบ้างคะที่เป็นแฟนคลับของทีมระยอง FC อะ
ประชาสัมพันธ์ คู่ที่ 2นะครับเราแข่งขันกันครึ่งละ 25 นาทีนะครับประชาสัมพันธ์ระหว่างอยุธยา FC กับระยอง FC นะครับแจ้งให้ทราบ
ครอบครัวผมเป็นทั้งบ้านเลยครับตั้งแต่พ่อตาแม่ยายแล้วก็
ครึ่งละ 25 นาที
เนี่ยที่มาเนี่ยครับยกมากันหมดนี่เลยครับ
ค่ะ
มากันทั้งบ้านเลย
ดูเกมกันต่อทะลุมาแล้วทางด้านเก็ตค
อันนี้คือเป็นแฟนพันธุ์แท้ของทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ู พาบอลจี้เข้ากรอบเขตโทษแล้วก็ไหลมาไม่ผ่าน
ใช่ครับแฟนพันธุ์แท้เลยครับ
คิดถึงฉันไหมเวลาแค่เธอ ไม่เจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาแค่เธอ เหงาใจคิดถึงฉันไหมเวลาแค่เธอ ไม่มีใครให้ทะเลาะไปไหนแล้วไม่มีไหลให้เกาะ แล้วเธอคิดถึงใคร